สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนั้นนะคะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวธนูนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของคุณนั้น จะยังถอยหลังอยู่ในภพอรินะคะ นั่นก็แปลว่า อุปสรรคปัญหาภาระเก่าๆ ก็ยังจะสร้างความหนักความเหนื่อยให้ และในหลายคนนะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมันนิ่งมันอยู่กับที่ไม่ไปไหน ตรงนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวธนูเนาะอดทนประคับประคองอย่ากดดันตัวเองจนเกินไป เนื่องเพราะว่าดาววาสนาของเรายังโคจรพักองศาอยู่ ก็เลยทำให้ชีวิตมันช้า มันดูน่าเบื่อหน่ายนะคะ และหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอดทนทำนั้น บางทีช่วงนี้ก็ถือว่าจะไม่ค่อยเห็นผลสำเร็จสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามค่ะในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ดาวพฤหัสก็จะกลับมาเคลื่อนตัวได้อีกครั้ง และถึงตอนนั้นก็ถือได้ว่านะคะ ชาวธนูพลังงานชีวิตของคุณจะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ช่วงตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษาพฤษภาคม จะเป็นจังหวะที่ชาวธนูนะคะ คุณจะได้พาตัวเองออกจากปัญหาภาระที่มีอยู่ได้สักทีนะคะ เอาล่ะทีนี้เนาะเราก็จะมาพิจารณากันที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย ก็ตั้งแต่ในวันที่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะ ก็คือช่วงปลายเดือนมกราคม ดาวศุกร์จะไปโคจรเสวยมาตรฐานที่โดดเด่นเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีน ซึ่งก็จะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์หลักทรัพย์นะคะจึงถือว่าดาวศุกร์จะช่วยหนุนส่งให้ชะตาชีวิตของชาวธนู สี่ เดือนจากนี้ไป คุณมักจะมีโชคดี มีโชคช่วย มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้ ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ใครนะคะที่จะไปขอเครดิตสินเชื่อ กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถใดๆ ก็มีโอกาสจะผ่านนะคะ หรือในหลายคนนะคะ ก็แปลว่าคุณนั้นจะมีโชคใหญ่ จะได้เงินแบบไม่คาดฝันนะคะ จะมีโชคดีดวงดีอยู่ตลอดเวลาและดาวศุกร์นั้นนะคะ จะยังหนุนส่งพลังงานไปที่ดาวพฤหัสบดี ดาวประจำตัวในราศีพฤษภด้วยค่ะ เอาล่ะ ตรงนี้แปลว่าชาวธนูหลายคน คุณจะมีกำลังมีความเข้มแข็งในการที่จะเอาชนะอุปสรรคศัตรู จะสามารถแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินที่มีอยู่ได้ในช่วง สี่ เดือนจากนี้ไปส่วนดาวอังคารค่ะชาวธนูก็ได้ย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณแล้ว และตรงนี้แม่หมอก็ขอให้เจ้าชะตาจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับคำพูดคำจาของคุณที่ช่วงนี้มันก็จะตรงมันก็จะแรง จะทิ่มแทงใจคู่สนทนาอยู่บ่อยๆ และก็เป็นไปได้ค่ะว่าตัวของคุณนั้น พอดาวอังคารเล็งลัคนานะคะ ก็มักจะใจร้อนจะหงุดหงิดได้ง่ายและบางครั้งบางทีนะคะ ก็มักจะไม่พอใจคนใกล้ตัว หรือว่าคนในครอบครัวอยู่บ่อยๆนะคะ ดวงการงาน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมค่ะ และเมื่อดาวการงานโคจรเป็นสหัชชะนั้น ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์นะคะ ที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการติดต่อประสานงาน การเจรจานะคะ ถือว่าช่วงนี้คุณจะต้องพบเจอกับผู้คนบ่อยมากขึ้น และเนื่องจากดาวพุธนะคะ จะโคจรเข้าคู่กับดาวเสาร์นะคะ จึงส่งผลให้สิ่งที่จะบั่นทอนคุณนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการคิดมากคิดเยอะ การที่เราจะแคร์คำพูดของคนอื่นจนเกินไป พอมีใครนะคะ มาพูดจาสะกิดปมในใจคุณก็จะเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อยอยู่บ่อยๆ และตรงนี้คุณจะต้องระวังให้ดี อย่างไรก็ตามค่ะ แม่หมอมองว่าดวงการงานโดยภาพใหญ่นั้นจะยังทรงๆตัวอยู่นะคะ ไม่ได้แย่ แต่ว่าความก้าวหน้าในงานก็จะมีค่อนข้างน้อย และชาวธนูจะต้องรอให้ดาวอาทิตย์เนาะย้ายตามเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังเสียก่อน ถึงตอนนั้นธุรกิจการงานการค้าของคุณก็จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้ง และครึ่งเดือนหลังนั้นนะคะ ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเดินหน้าได้ด้วยค่ะ จึงถือว่าน่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ลุยจะได้สู้อย่างเต็มที่ พร้อมรับกับความสำเร็จที่จะมีเข้าหามากขึ้น หลังจากวันวาเลนไทน์ไปแล้วนะคะ ดวงการเงินก็แน่นอนนะคะว่าด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรพุ่งขึ้นเป็นมหาอุดในราศีมีนถือว่าจะเป็นส่วนที่เสริมให้ดวงการเงินของคุณมีความโดดเด่นเฮงปังมากขึ้นดาวศุกร์เรียกว่าจะหนุนส่งลาภผลที่ดีเกี่ยวกับรายได้สินทรัพย์ต่างๆนะคะจากนี้ต่อไปนะคะก็ถือว่าการเงินการทองผลประโยชน์จะเข้ามาหาคุณจากหลากหลายช่องทางนะคะเอาล่ะบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์คอย support ในเรื่องของค่าใช้จ่าย หลายคนนะคะก็จะได้เงินก้อนใหญ่จากการค้าขายจากการทำธุรกิจของตัวเองนะคะที่สำคัญค่ะเมื่อดาวเจ้าเรือนปุตตะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดนั้นก็ยิ่งจะทำให้ชาวธนูนะคะจะโดดเด่นเฮงปังจะมีเงินใหม่ๆสิ่งใหม่ๆไหลเข้าสู่กระเป๋าบางคนก็กำลังจะได้สินทรัพย์หลักทรัพย์จากผู้ใหญ่จากครอบครัวจากญาติพี่น้องส่วนท่านใดนะคะที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะก็ถือว่าเลขบ้านเลขทะเบียนรถจะเป็นสิ่งที่นำพาลาภผลก้อนใหญ่มาให้กับคุณในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดวงความรักก็ปรากฏว่าดาวความรักของชาวธนูนั้นจะไปโคจรอยู่ในภพสหัชชะจึงแปลได้ว่านะคะใครที่ยังโสดนะคะคุณก็มีโอกาสจะได้พบคู่เจอคู่จากการเดินทางจากงานสังคมหรือจากการที่ได้ไปทำงานทำกิจกรรมร่วมกันบางครั้งบางทีนะคะเป็นไปได้ว่าเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดก็จะนำพาคนคนนั้นเข้ามาแนะนำให้คุณได้รู้จักกันส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะช่วงนี้ก็อยู่กันเหมือนเพื่อนซะมากกว่านะคะจะเป็นทั้งเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันและภาพรวมความรักนะคะก็ถือว่าจะเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรเสียหายเพียงแต่ในคู่ที่อาจจะมีปัญหานะคะ ทะเลาะกันมาก่อนหน้านะคะก็ถือว่าความรักที่มีอยู่นั้นจะทำให้คุณทุกข์ใจเหนื่อยใจหรือจะต้องขัดแย้งจะต้องทะเลาะกันเพราะเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะคะ ดวงสุขภาพดาวอังคารนะคะซึ่งก็เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามนั้นก็เล็งลัคนาเกิดของคุณค่ะตรงนี้เนาะชาวธนูทั้งหลายเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทนะคะเพราะบางทีมันก็จะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่บ่อยๆบางท่านก็จะใจร้อนจะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดได้ค่อนข้างง่ายเอาล่ะบางทีการที่เรารีบเร่งจนเกินไปก็อาจจะทำให้เรานั้นลื่นล้มตกบันได เดินสะดุดขาตัวเองอะไรแบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวธนูที่คุณจะต้องระวังนะคะก็จะเป็นเรื่องของคำพูดคำจาการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะเพราะว่าบางทีมันก็จะไปขัดหูขัดตาขัดใจคู่สนทนาฝั่งตรงข้ามถึงแม้ว่าในเรื่องนั้นคุณจะคิดถูกพูดถูกนะคะแต่สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นประเด็นให้คนจะหมั่นไส้คุณได้นะคะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิมห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ